สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพูดถึงเรื่องกระดูก คอมเมนต์มาเยอะมาก คอมเมนต์มาเยอะมากว่าเอ้ยสงสารน้องทำไมให้กินของดิบทำไมให้กินของดิบทำไมไม่ต้มก่อน แล้วก็ หลายค่ะ แต่ว่าผู้ลงคนเข้าใจ ก็ตอบมาให้แป๋วอยู่ว่าทำไม บางทีน้องก็ กินของดิบ หรือว่ากินกระดูกน่ะดีต่อสุขภาพดีต่อตัวน้องด้วย โอเคค่ะ กระดูกดิบกับกระดูกสุกมันต่างกันยังไง ถ้าน้องหมาได้กินกระดูกดิบ นะคะ คือกระดูกที่ยังไม่ต้มเนาะ การที่น้องหมาได้แทะกระดูกเคี้ยวกระดูกนะคะ จะทำให้น้องหมามีความสุขไม่เครียด กระดูกยังมีส่วนประกอบของแคลเซียม ฟอสฟอรัสที่เหลือที่ถือว่าเป็นแหล่ง แร่ธาตุชั้นดี รวมถึงยังขัดฟันทำความสะอาดให้น้อง อุจจาระจะได้ไม่เหลว อึไม่เป็นก้อนไม่มีกลิ่นลดลง แต่ต้องระมัดระวังเรื่องเชื้อโรคอาจจะปะปนมา ใช่ค่ะ กระดูกต้องสด นะ ถึงจะให้น้องกินดิบได้นะ ถ้าเกิดไม่สดก็คือเราก็ต้มก่อนก็ดี แต่ถ้าต้มกระดูกมัน จะอ่อนตัวลง แล้วก็บางทีก็ต้องพยายามที่คล้ายๆกับว่าต้องกระดูกที่มี ข้างในกระดูกมันจะมี ไขมันหรือว่าอะไรที่แบบว่าเป็นประโยชน์ต่อน้องเขานะถ้าน้องได้กินดิบมันจะดีมากสำหรับน้องค่ะ คนที่คอมเมนต์มาว่าสงสารน้องคล้ายๆกับว่าทำไมให้น้องกินดิบ ลองเข้าไป search ดูนะคะว่า น้องหมาถ้าทานดิบ Hello darling ดิบลันดีค่ะ น้องบลันดีค่ะตัวนี้ เอายังไงนะให้ใส่กล้องหน่อยกล้องหน่อย นี่น้องบลันดีนะคะ Hello darling search เข้าไปดูนะคะว่า น้องหมาทานดิบกระดูกดิบนะได้ไหม แล้วก็ดีต่อน้องยังไง ไม่ใช่ว่า ไม่ทำความเข้าใจแล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยสงสารน้อง ให้น้องกินดิบทำไมนู่นนี่นั่น คุณขา แป๋วน่ะกับพ่อใหญ่น่ะ เช็ครายละเอียดแล้วว่าน้องหมากินดิบได้ไหม แล้วก็ดีต่อเขาไหม ไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าให้น้องกินเลย เพราะว่าแป๋วเลี้ยงหลายตัว แป๋วรักนะ แป๋วถึงเลี้ยงนะ ถ้าคนไม่รักหมาเลี้ยงหมาไม่ได้ ถ้าคนรักแมวก็เลี้ยงถึงจะเลี้ยงแมวได้ใช่ไหม ความรักของเราน่ะ แล้วทีนี้การที่เราจะเลี้ยงเขาน่ะ เราก็ต้องแบบว่าใส่ใจเรื่องอาหารนิดนึง หัวอาหารแป๋วให้กินนะ เนี่ย10 กว่าตัวหัวอาหารหมดอาทิตย์ละเกือบ2 กระสอบนะคะ อันนี้คือรวมทั้งต้มข้าวด้วยนะ แป๋วทำนาก็เลยมีข้าวก็เลยต้มข้าวใส่โครงไก่ให้น้องเขาด้วย ใส่บางทีก็ซื้อตับไก่มาต้มข้าวด้วย แล้วก็ให้กินอาหารไปด้วย ไม่งั้นก็หมดทีละ2กระสอบเกือบ3 กระสอบต่ออาทิตย์ ถ้าเกิดหัวอาหารหมดเลย แต่นี้แป๋วก็เพื่อแบบว่าแป๋วก็มี ทำนาก็ได้ข้าวเยอะอยู่ ก็เลยต้มให้เขาด้วย เพื่อจะได้แบบลดค่าใช้จ่ายลงนิดนึง บางคนเอ้ยบอกว่าน้องมีแค่19พี่มี40กราบคารวะเลยค่ะพี่ คนเราล่ะ ถ้ารักเราถึงเลี้ยงได้ ถ้าเกิดเราไม่รักเราเลี้ยงไม่ได้ ใช่ไหม ความรักต้องมาด้วย ไม่ใช่ว่า เอ้ย ฉันอยากเลี้ยงหมา เอามาเลี้ยงหมากี่ตัวล่ะ แล้วก็ไม่ใส่ใจ การฉีดยาเหมือนกัน เพราะเขาพาไปฉีดยาที่โรงพยาบาลฉีดครบทุกเข็ม แล้วก็ ไปที่อุดรด้วย ไม่ใช่ว่าไปไอ้นี่ เพราะว่ามีอะไรนิดๆหน่อยๆ พ่อใหญ่พาไปเลย เอ็กซเรย์ นู่นนี่นั่น เราก็ต้องรักเขาด้วย เขา ให้เขากินดีอยู่ดีแล้วรักเขาด้วยนะคะ เราถึงจะเลี้ยงได้ใช่ไหม ทุกคนทาสหมาเขาจะรู้ แล้วทีนี้เราก็ต้องศึกษาด้วยว่าน้องเขากินอะไรได้มั่ง อะ ถ้าเกิดกระดูกที่มันสด น้องแคะน้องกินเนี่ย เขาจะมี โปรตีนแล้วเขาจะมีประโยชน์เยอะกว่าที่แบบว่าเราต้มสุก ก็เป็นกระดูกเนาะ กระดูกชิ้นใหญ่นะคะ พูดถึงกระดูกชิ้นใหญ่นะ แป๋วศึกษาแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามา ติชมมั่งอะไรมั่ง แต่แป๋วก็อยากให้ศึกษาดูก่อน ก่อนที่จะ แบบว่าคอมเมนต์คนอื่นน่ะ ลองศึกษาลอง search ดูนะคะว่า เขาให้กินดิบก็ดีสำหรับน้องหมานะ เขาจะได้ขัดฟันเขาด้วย ทำความสะอาดฟันเขาด้วย ถ้าเกิดเขาแทะกระดูกชิ้นใหญ่นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็แล้วทีนี้ ฉีดยา ยาถ่ายพยาธิ ยาแหบหมัด กล่องละ1,000 กว่า ซื้อให้กิน ตลอด เขียนวันที่ไว้เลยว่าให้กินวันไหน ช่วงไหน แล้วก็อีกวันไหน อีกกี่เดือนถึงจะได้กินได้อีก ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจริงๆแล้วอ่ะ ดูไอ้เจ้าแชรี่มันจะลงไปอาบน้ำ เขาหนะเขาร้อนค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อย ฮะนี่ <laughs> ตัวแชร์น้องแชรี่กับน้องลินนิ่งอ่ะจะชอบลงไปอาบน้ำ และทีนี้แป๋วก็มีแหนใช่ไหม แล้วก็ทำให้น้ำอ่ะเย็น แล้วเขาจะลงไปเล่นน้ำอาบน้ำ เพราะว่าน้องแชรี่กับน้องลินนิ่งน่ะ เขาจะไม่ค่อยสบาย เพราะว่าที่พูดถึงเรื่องจีน ยีน แล้วทีนี้เขาพอเขาไปเล่นลงเล่นน้ำแล้วก็จะให้เขาผ่อนคลายลง แล้วก็ แป๋วก็จะมีไว้ เพราะว่ามันมีแหน มันเลยทำให้น้ำเย็น ถ้าเกิดอากาศร้อนๆน่ะ เขาจะชอบลงไป 2-3 รอบต่อวัน แซร่ามานี่ลูก มานี่ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ มาทางนี้ นี่ อันนี้น้องแซร่า มานี่ลูก มานี่ ทางนี้ลูก ไอ้เจ้าไลเวอร์กับซีเคมาแทน <laughs> น้องจะชอบเล่นน้ำโอเคนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจเรื่องกระดูกแล้วใช่ไหมแป๋วก็ศึกษาแต่ไม่แบบว่าคล้ายๆกับว่ายังไม่รู้ถึงแบบว่าเหมือนกับ หมอกับด็อกเตอร์หรอกแต่ก็ศึกษามั่งว่าเขาศึกษามาบ้างว่าน้องกินได้ไหมแล้วดีต่อน้องไหม ประมาณนั้นนะคะโอเคนะคะเข้าใจกันเนาะ อยากให้แบบว่าดูเพราะว่า พ่อใหญ่ศึกษาน้องปอมข้างในเหมือนกันให้น้องกินดิบทำไม น้องปอมน่ะเขาเกิดมาจากประเทศไหนพ่อใหญ่รู้หมดค่ะศึกษามาเยอะเหมือนกันให้น้องเกิดมาจากประเทศไหนแล้วใครไอ เริ่มต้นเขามายังไงแล้วทีนี้ ถ้าเกิดเป็นกระดูกอ่ะน้องหมาน่ะกินได้ไหมแล้วก็ดีต่อสุขภาพเขาไหม พ่อใหญ่ search หมดเขารักของเขามากเลยค่ะรักทุกตัวแล้วข้างในก็รักไอ้เจ้าไวแดงมาก่อนเพื่อนเลย ไวแดงนี่แป๋วนี่แตะไม่ได้เลย ด่าก็ไม่ได้ แกรักของแกมาก ลูกสาวคนแรก โอเคของแกจะเสร็จละ <laughs> นี่แหละค่ะเหตุผลทำไมแป๋วอยากมาอธิบายเพราะว่าอยากให้เข้าใจ ว่าทำไมแป๋วถึงเอากระดูกดิบให้น้องกิน ก็อยากให้เปิดใจดูแล้วค่ะแล้วก็ลองศึกษาดู ถ้าเกิดคุณมีหมานะก็คือลองแบบศึกษาดูแล้วก็ให้น้องกินก็จะดีต่อน้องนะคะ บางกระดูกนะเราต้มให้กินอ่ะไม่ดีเท่ากับเราให้กินสดๆนะคะ แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่เข้ามา คอมเมนต์ว่า ให้กินดิบน่ะดีต่อสุขภาพน้องนะก็ต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะขอบคุณมากๆเลย ที่แบบว่า มาช่วยพูดให้คนอื่นเข้าใจด้วยว่าทำไมน้องกินดิบ โอเคค่ะ ยังไงก็เคลียร์มือเนี่ย อันนี้หมดแล้วเพราะว่าแกจับ ทั้งรถไถเมื่อวานแล้วก็ทั้งนี่เดี๋ยวเราจะไปโชว์ว่าแกทำอะไรมั่งโอเคค่ะ เข้าใจเนาะ สวัสดีค่ะ